สวัสดีครับ สวัสดีพบกับคนรักเกษตร วันนี้คนรักเกษตร พาเพื่อนๆมาดูราคาอโลคาเซียไม้หายากนะครับ ที่ ตลาดต้นไม้จันทบุรี ก็แถวแถว ตลาด ผลไม้วัดศรีเมืองนะครับ อยู่ละแวกนั้นแหละครับ มาดูที่ต้นแรกนะครับ ต้นแรกเป็นอโลคาเซีย แก้วหน้าม้าตัวผู้ อันนี้ราคา 200 ครับ อันนี้เป็น คูเปียเรซิเครส คูเปียเรซิเครสเนี่ย 500 มาต้นนี้ Silver Dragon หรือว่ามังกรเงินนะครับ อันนี้ 300 ครับ อันนี้เป็นชิโนต้าหรือบางคนก็เรียกชิโนเอต้า อันนี้ราคา 1,000 ครับ ต้นใหญ่ อันนี้ก็เป็น Silver Dragon เหมือนกันครับ ต้นใหญ่ 500 อันนี้เป็นอโลคาเซียหางกระเบนนะครับอโลคาเซียหางกระเบนมี 2 กระถางครับ ต้นใหญ่ 500 แล้วก็ต้นเล็ก 300 ครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็น ดำสตูลครับดำสตูลก็อยู่ในตระกูลอโลคาเซียเหมือนกันครับ อันนี้เป็นไม้ป่า เจอมากที่จังหวัดสตูล นี่ครับ 200 ครับ 2 ใบใหญ่ๆ อันนี้เป็นโพเงินครับ โพเงินหรือบางคนก็เรียกโพธาราม ก็อยู่ในกลุ่มอโลคาเซียเหมือนกัน อันนี้ 300 ครับ ก็ราคา น่าสะสมครับ ไม้ป่าหายาก อโลคาเซียหายากครับ ต้นนี้เป็นสบู่ลิงดำครับ สบู่ลิงดำ 500 ครับ ไซส์ตั้งแม่ครับ รอ ขยายลูกอย่างเดียวครับ ต้นนี้ 500 สวยครับ สบู่ลิงดำ อันนี้เป็นเสน่ห์จันแดงครับเป็นไม้ป่า ก็อยู่ในตระกูลอโลคาเซียเหมือนกันครับ เสน่ห์จันแดงเนี่ย200ก็เป็นไม้ป่าทางภาคใต้ครับเจอเยอะแถบภาคใต้อันนี้เป็นเสน่ห์จันขาวเสน่ห์จันขาวนี่จะแพงกว่าจันแดงหน่อยครับจันขาวนี่300อันนี้มาเป็นอโลคาเซียเหมือนกันครับแก้วหน้าม้า เป็นแก้วหน้าม้าโบราณหรือบางคนก็เรียกว่าแก้วหน้าม้าตัวผู้ อ๋อนี่ครับ400ครับกระถางนี้ ก็มีต้นลูกอยู่ประมาณ2หรือ3นี่แหละครับก็ราคาคุ้มอยู่ มาอันนี้เป็น เสน่ห์จันทองกลายนะครับเสน่ห์จันทองกลายเนี่ย1,000อันนี้เป็นเสน่ห์จันโกเมน จันโกเมนต้นนี้200ครับ แล้วก็อันนี้เป็นอโลคาเซียหางกระเบนเหมือนกันครับอันนี้เป็นกระถางใหญ่เลยครับดั้งแม่กระถางใหญ่ อันนี้ 3,000 ครับ เป็นหางกระเบน 3,000 ก็เป็นไม้หายากอีกตัวครับอโลคาเซีย กำลังมาแรงครับหางกระเบน กระถางนี้ 3,000 ก็จะมีลูกอยู่ประมาณ 4-5 นี่แหละครับผมนับได้ และนี่แหละครับก็เป็นราคาอโลคาเซียที่ ตลาดนัดต้นไม้จันทบุรีนะครับ ก็เป็นของประจำวันที่ 8 เมษายนปี 2565 นะครับก็เมื่อวานนี้แหละครับผมไปดูราคามา ผมเองก็ได้มา 2-3 ตัวครับ สุดท้ายนี้ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปนี้กันจนจบแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ ต้นไม้สวยๆแบบนี้อีกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ